ผมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เฮาอยู่กั๋นตี้อำเภอสองแคว จังหวัดน่านนะครับ คลิปนี้ผมปามาผ่อนะครับ งานของดีหกชนเผ่านะครับ ตี้อำเภอสองแควนี้นะครับ อันก๋านแต่งก๋ายนะครับ และก๋านละเล่นของแต่ละเผ่านะครับ เปิ้นว่ามีหกชนเผ่านะครับ นี่คือบรรยากาศขบวนของเปิ้นนะครับ ก็ในงานนี้นะครับ เปิ้นก็จัดอยู่ตี้อันหน้าอำเภอนะครับ หน้าอำเภอ อำเภอสองแควนะครับ ครับ แต่ละชุดแต่ละเผ่าก็แตกต่างกั๋นไปนะครับ อันนี้ก็เป๋นชาติพันธุ์ของไทลื้อนะครับ นี่ชุดของเปิ้นก็ประมาณนี้นะครับ สาวก็งามนะครับ น่าฮักนะครับ นี่ครับ สาวไทลื้อนะครับ ขบวนของเปิ้นก็ยาวอยู่เน่อครับ ปู๊นน่ะ สุดลุ่มปู๊นนะครับ เดี๋ยวก็ผ่อไปเรื่อยๆ ตวยอันผ่อกับคลิปผมไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอันขบวนตุงนะครับ ของชาวไทลื้อนะครับ ตี้อำเภอสองแควนี้นะครับ นี่ก็ก๋านแสดงฟ้อนนะครับ ของชาวไทลื้อนะครับ ส่วนนี้ก็แต่ก่อนนี่เคยเป๋นสาวเนาะ เดี๋ยวนี้เฒ่าละนะ อันนี้ก็เป๋นรถแห่สาวงามของอันชาวไทลื้อนะครับ สาวงามไทลื้อนะครับ น้องๆ ก็น่าฮักนะครับ อันนี้สาวเฒ่านะครับ เลาะผ่อไปตวยนะครับ แก้หนาวกะ บืดกั๋วมันหนาวนะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นชาติพันธุ์ของเมี่ยนนะครับ นี่ก็ผ่อชุดแต่งก๋ายของเปิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าระบำถาดเนาะ นี่ครับ ระบำถาดของชาวเมี่ยนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ประมาณนี้ชุดแต่งก๋ายของชาวเมี่ยนนะครับ ชนเผ่าเมี่ยน ของเปิ้นก็จะสีดำสีแดงเนาะ น้องๆ น่าฮักนะครับ โอ้ อันนี้แต่งก๋ายบ่เหมือนเปิ้นวัน <laughs> มาในแนวใหม่ แฟชั่นใหม่กะชุดสีชมพู <laughs> อันนี้ก็เป๋นชาติพันธุ์ม้งนะครับ นี่ชุดแต่งก๋ายของเปิ้นก็สีสันนักนะครับ ม้งเนี่ยนะครับ นี่น้องๆ ก็น่าฮักนะครับ นี่ชุดแต่งก๋ายของบ่าจายนะครับ นี่ก็ไปไหนนี่เสียงดังลงลังลงลัง <laughs> นี่ เดี๋ยวมาผ่อก๋านฟ้อนของเปิ้นนะครับ นี่ ครับ ชุดของชาวม้งนี่เปิ้นสีสันสุดยอดนะครับ เราไปตางใดเปิ้นก็จะได้ยินเสียงลิงลังลิงลังลิงลังนะครับ เนี่ย บ่ต้องกั๋วหลงตางครับ <laughs> โอ้โห อันนี้น่าจะแฟชั่นใหม่นะครับ สีม่วง ขบวนเปิ้นก็จะไปสู่หน้าเวทีนะครับ ยอดนะครับ นี่น่าจะเป็นคนเมืองก้านี่งามจริงนะ <laughs> นี่ครับ ครับ สาวงามจากยอดนะครับ ยอดดอย ครับ คนเมืองนะครับ นี่นะ หน้าตาประมาณนี้ คนเมือง คนนี้นะฮักน้อย ถ่ายของกินสะปะนะครับ โลกกินเอาเถอะครับ คนใดงามผมก็จะถ่ายเมินๆ หน่อยเถอะ ชอบคนนี้เลยถ่ายเมินหน่อย ว่าชอบคนนี้เลยต้องถ่ายนานหน่อย <laughs> นี่ครับ อันนี้มาในชุดสีม่วงนะครับ อ้าว บ่ฟ้อนกะ ไม่ฟ้อนเหรอ อ้าว ชุดนี้บ่เคยหันสักเตื้อนี่ บ่มีกระดิ่งเนาะ <laughs> ไม่มีกระดิ่งเนาะ อันนี้น่าจะแฟชั่นใหม่หรือเปล่าครับ นี่ สาวงามตำบลยอดนะครับ ตำบลยอดนี่เป็นคนเมืองนะครับ ครับ นี่ชาติพันธุ์ก้อนะครับ สาวงามจากก้อนะครับ มาผ่อชุดแต่งกายของเปิ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็อธิบายนักบ่ได้นะครับ ผมบ่ฮู้แต๊กันนะ ลำวงก๋องยาวอีกแล้ว นี่ประมาณเนี้ย น่าจะใส่มาหลายโบกแล้วนะครับ บ้าคนตี๋ก๋องนี่ใส่มาหลายโบกแล้วก็นี่ <laughs> ตี๋ก๋องม่วนอยู่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตของเปิ้นนะครับ โละหลัวนะ โละหลัวมาอันทำกับข้าวกับป๋านะครับ ประมาณนี้ โละผัก โละปู โละป๋าเนี่ย ตั้งจ๋ำนะครับ นี่จ๋ำว่าป๋านะ ป๋าสตูปเนี่ยก้าอยู่ <laughs> ใจ้ก้า <laughs> ป๋าตะเพียน ป๋าตะเพียน <laughs> อันนี้ก็ใส่เนาะ ไว้ใส่ตามน้ำห้วยนะครับ เนี่ย ครับ ส่วนนี้ก็เป็นชาติพันธุ์เมี่ยนนะครับ นี่ชุดแต่งกายของเมี่ยนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ชึบ นี่ อำเภอสองแควนี่มีทั้งหมดหกชนเผ่านะครับ นี่ก็เป็นไทลื้อแหมขบวนหนึ่งนะครับ มาในชุดสีขาวสีแดงนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นขบวนตุงนะครับ ตอนนี้ผมโละหาสาวผมป้าเตียนะครับ ครับ ขบวนตุงนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหยังนี่ครับ เรียกว่าอะไร ฮะ ฮะ
ขันสลุง
ขันสลุง อ๋อ หลงดอกไม้เนาะ บางครั้งนะครับ เฮาต้องอู้ภาษากลางนะครับ แต่ผมอู้เมียงเปิ้นอาจจะฟังบ่ค่อยออก อันนี้ก็แบกหลัวนะครับ โละหลัวนี่ โอ้ ของดีของอันอำเภอสองแควนะครับนี่ ใส่ลาบนี่อย่างหมอแควน หมอแควนนะครับ ขึ้นจื้อของอำเภอสองแควเลยนะครับ หมอแควน อันนี้มดปุกนี่ใส่ลาบนี่ ปุ้นเอาควายเป๋นตั๋วปุ้นนะครับ <laughs> หมอแควน นี่ก็ซ่อนนะครับ นี่ก็วิถีชีวิตของเปิ้นนะครับ โละล่าหากิ๋นต๋ามน้ำห้วยเนี่ย นี่ก็ก๋ำหิงโละซ่อนต๋ามน้ำห้วย ตั้งจ๋ำเนี่ย นี่ป๋ายังบ่ฮู้เนอะ ป๋าสตูบ นิลเนี่ยเนาะ เออ ป๋านิล <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ขบวนเปิ้นยาวอยู่นะครับ ปู๊นนะครับ เดี๋ยวจะมีก๋านแสดงตี้หน้าเวทีแหมนะครับ อันนี้เปิ้นว่าฟ้อนยังบ่ฮู้เนอะ บ่ฮู้เรื่องนะครับ ผ่อก็งามดีนะครับ อ๋อ เปิ้นว่าฟ้อนไทลื้อนะครับ อ๋อ ไทลื้อนี่เปิ้นมีชุดหลาย หลากหลายนะครับเนอะ สีสันนัก
นะครับ ซึ่งประกอบไปกับบ้านยอดส่วนนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นตัวแทนในการฟ้อนไทลื้อ
ตำบลชนแดนนะครับ ชนแดนนี่เปิ้นมีสามชนเผ่านะครับ ขมุ ถิ่น ลื้อนะครับ นี่ครับ ตำบลชนแดน อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ตำบลนี้ อันนี้ก็จะเป๋นภาพก๋านโละล่าหากิ๋น หรือว่าก๋านทำมาหากิ๋นของเปิ้นนะครับ น่าจะเป๋นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ ปิดท้ายโดยตำบลชนแดนนะครับ ปิดท้ายโดยขบวนชนแดนนะครับ ชนแดนนี่เปิ้นติดอยู่ชายแดนลาวนะครับ นะครับ นี่ก็เป๋นไทลื้อนะครับ เข้าแถวหน่อย ห่างกั๋นล้ำ นี่เลย ถ่ายตวยกำกับตวยนะครับ ไทลื้อนะครับ นี่สัญญาณก๋านฟ้อนนะครับ รำวงกลองยาว ท่านผู้ชมก็ผ่อเอาเต๊อะนะครับ แผ่ฟ้อนงามบ่งามนะครับ ก็นะครับ นี่ก็จะเป๋นชาติพันธุ์ถิ่นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> อันนี้เปิ้นฮ้องหยังนะ ตี๋พิแม่นก่อ ตี๋พิกะ เออ เปิ้นฮ้องตี๋พินะครับ เอาไว้ไล่นกกะ ไล่นกหรือว่าหยัง ตี๋พินี่
เวลามีก๋านชุมนุมเจ้า
อ๋อ มีก๋านชุมนุม
พิธีกรรมเจ้า
อ๋อ พิธีกรรมนะครับ เปิ้นฮ้องตี๋พินะครับ ตี๋พิจะเป๋นแบบนี้นะครับ กระบอกไม้ไผ่นะครับ ปอโลงโป่งฟางนะครับ ชาติพันธุ์ขมุนะครับ ขมุ น้องๆ ขมุนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตูบนะตูบผีเนาะ ครับ ชาติพันธุ์ขมุนะครับ อันนี้เป็นห้องไว้อย่างไรอันนี้เรียกว่า ตะแหลวนะครับกันผีนะเนาะ กันพูดผีปีศาจนี่นะตะแหลวนะครับเป็นห้องตะแหลว ขมุนี่ผีหลายหน่อยนะครับเหมือนต้องอันแปลงตะแหลวไว้หลายๆอันนะครับ
แสดงตรงนี้
นั่นไอ้
แสดงเลย
โอ่งเราไปตัวเองเนาะอยู่ใต้รถนี่นะ
ยืนเลยยืนเลย
นี่เพลงของเปิ้ลนี่นะครับเพลงของอันคนขมุนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ความรุนแรงนะครับแต่เป็นการแสดง
ฟังถ้าแบบฟังผู้เลี้ยงก็บอกกิมเนอร์ครับเนอร์
อันนี้เป็นการแสดงยืนนะครับของคนเผ่าครับ
ครับเดี๋ยวเราจะตามไปอยู่อันพอการแสดงที่หน้าเวทีแห่งนะครับอันที่ไหนั่นนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นเราอุนะครับ แล้วก็กิ่งที่นั่นเอาไว้ดูดนะครับไว้ดูดกิ่ง คนห่อประเพณีโน้มกิ่งฟ้านะครับเป็นประเพณีของชาวขมุนะครับ ของดีอำเภอสองแควนะครับคึกคักหน่อยปีนี้ครับ จะมาป้ากันอยู่ที่หน้าเวทีนะครับเดี๋ยวก็จะมีการแสดงที่หน้าเวทีครับรอบเวทีก็จะมีซุ้มนะครับซุ้มของอันตำบลต่างๆซุ้มของอันชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ
ถาวงนะครับพร้อมด้วยคณะที่จะ
ครับอันนี้ก็เป็นซุ้มของถิ่นขมุไทยลื้อนะครับ
ก่อนเข้าสู่
อันนี้ก็ของประจำถิ่นเปิ้นนะครับมีทั้งหมากมีทั้งผูมีทั้งฟักทองข้าวโพดนะครับกล้วย
กรุณาธิคุณ
สปาสเปด
นี้ได้
อันนี้ก็เป็นการทอผ้าของเปิ้นนะครับ
ขอถวาย
นี่เครื่องทอผ้าสมัยโบราณละ
เสด็จสู่สวรรคาลัยขอเชิญทุกท่าน
ของชาวบ้านนะครับ อันนี้หมูอันนี้อย่างนี้น้องน้องนี่อะไรอ่ะ อ๋อใส่กระบอกไม้ไผ่อ๋อแหนมหมูใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ
นะครับ
อันนี้น้องน้ำยังไง
อันนี้เป็นเหล้าไหค่ะ
อ๋อเหล้าไหอ๋อ
ท่านได้เข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
นี่มาเตา มาเตาธรรมชาติสีจะบะขาวนะครับ มัน มันอ่อนนะครับเป็นห้องมันอ่อน เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยถุงหนึ่งเอานี่ผมถุงหนึ่ง เอานี่ผมถุงหนึ่ง
ปฏิบัติหน้าที่
มาเตา
เปิดงาน
เดี๋ยวจะซื้อมาเตาถุงหนึ่งนะครับ เริ่มแล้วครับ งานประเพณีของดีอำเภอสองแควนะครับจังหวัดน่าน หกของดีหกชนเผ่านะครับ
การจัดงานในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่ง จากคณะกรรมการสองแคว บัดนี้